เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำอาหารเสริมให้พ่อคนชรากิน มีอะไรมั่งอาหารเสริมกินสามมื้อวันละแก้ว รับรองสุขภาพร่างกายท่านดีแน่ ดูเลย มีแครอทหนึ่งหัว ข้าวโอ๊ต ไข่ แล้วก็ผงปรุงรสปรุงรสชาติให้มันหอมหวานเกลือนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาทำกันเลย แครอทหั่นเป็นแว่น ต้มหม้อเล็ก ใส่ไวตามิลผสมงาดำลงไป ครึ่งกล่องข้าวโอ๊ตบดใส่ลงไป ประมาณทัพพีหนึ่งเนสเล่ครึ่งกล่อง ครึ่งห่อ ใส่ลงไปเพื่อความหอม เดือดแล้วใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งลูก เติมเกลือนิดหน่อย เดือดแล้วเราก็เอาลง เราก็ได้อาหารเสริมชั้นยอดต่อวันสำหรับผู้รักสุขภาพและคนชราและคนที่เรารัก วันละหนึ่งแก้ว ต่อหนึ่งเวลาหนึ่งมื้อเช้ากลางวันเย็น อันนี้จะเอาไปให้พ่อข้างบนบ้าน ถ้ามีแม่ก็ให้แม่กินได้สำหรับผู้สูงอายุ เดี๋ยวผมจะลองกินให้เพื่อนๆดู อืม หอม อืม อร่อยมาก อร่อยก็ไปซื้อเขากินอีก วันละแก้ว เนื้อแครอทไข่ แล้วก็อาหารเสริมต่างๆ มันผสมกันอยู่ในนี้ กลิ่นของข้าวโอ๊ตมันจะขึ้นจมูก หอมมากครับ ลองไปทำให้พ่อแม่หรือคนที่เรารักกินดู รับรองท่านจะติดใจ